มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะทางช่องได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ และรีบเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะสำหรับเลขเด็ดหวยยายแลนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยยายแลงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะกับเลข 3 ตัวนะคะ เลขเด็ดยายแลค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยนะคะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะกับเลข 3 ตัวนะคะ และก็เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยนะคะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขเด็ดยายแลนะคะ งวดวันที่1สิงหาคม 2564 ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกนะคะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะ เลขเด็ดยายแลนะคะ กับ2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ เลข2ตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ